สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เปิดคลิปมาก็คือต้มหน่อไม้เลยจ้า มา วันนี้เหมือนเดิมจ้า แกงหน่อไม้ฝรั่ง สูตรฝรั่งเหมือนเดิมจ้า นี่ นางก็เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้วนะ จ้า ตำไปเลยจ้า นี่ แกงหน่อไม้นะจ๊ะ มา นี่ อันนี้คือนางต้มก่อนนะ ต้มก่อน นี่ มา ถึงเวลาแกงนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแบบครัวรกนิดหน่อยนะ อันนี้ไม่ใช่ครัวมาตรฐานบ้านเรานะจ๊ะ ยืมครัวเพื่อนจ้ะ นี่เลยจ้า คน คน คุลี คุลี สูตรนี้น่าจะเป็นสูตรใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าทุกสูตรที่ผ่านมานี่ฉันเห็นนางเอาข้าวเบือลงไปก่อน แต่สูตรนี้นางไม่ได้เอาข้าวเบือลงก่อนนะ สงสัยเปลี่ยนสูตรจ้ะ ทุกคนไม่ต้องโฟกัสที่เล็บนะจ๊ะ เพราะว่าเมียไปเรียนทำเล็บมานะจ๊ะ ก็เลยต้องทำให้คุณฝรั่งนะคะ เป็นคนแรกเลยว่าจะอยู่นานทนไหมอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เล็บเขาก็จะสีเขียวฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนะจ๊ะ ไม่พูดเยอะนะจ๊ะ ปรุงเลยจ้ะ แล้วพูดจนลืมพากย์นะจ๊ะ พูดจนลืมบอกว่า เออ ใส่อะไรบ้างเงี้ย ใส่ลงไปนะจ๊ะ ปลาร้า ปลาร้านี่กูไม่เคยเซ็นเซอร์อะไรหรอกจ้ะ กูใส่แม่งทุกคลิปทุกอัน อะไรที่ชอบก็คือซื้อมากิน ไม่ใช่สิ พรีเซนเตอร์อะไรนะ พรีเซนเตอร์เหรอ พรีเซนเตอร์เหรอ เออ อะไรก็ไม่รู้ พูดไม่ถูก นี่จ้ะ คุเลคุเล ทุกคนจำได้ไหม เออ เพราะว่าครั้งก่อนอะ คือแบบหลายๆ คลิปที่ผ่านมา นางอะเอาข้าวลงไปก่อนอะ มันไม่ใช่เนาะ มันน่าจะผิด ตอนนี้นางก็คือเปลี่ยนวิธีใหม่แล้ว ทุกคนมันน่ากินมาก ตอนนี้ฉันเริ่มหิวแล้วแหละ นี่คนทุเลคุเล คิดว่าตอนนี้เริ่มจะสุกแล้วแหละ อันนี้คือแกงแบบบ้านๆ นะจ๊ะ แกงแบบบ้านๆ เลยจ้า แกงเองกินเองนะจ๊ะ นี่เลยทุกคน เต็มหม้อ กินได้ทั้งหมู่บ้านจ้ะ อ่ะ ชิมหน่อย อร่อยไหม แต่แบบน่ากินมากอะ ฝรั่งนี่ก็แกงหน่อไม้น่ากินเนาะ อ่ะ ยกโป้ ยกโป้ทุกคลิป ยกโป้ทุกอัน อ่ะ ถึงเวลากินแล้วจ้า ชิม อร่อยจ้ะ อร่อยทุกอย่าง ร้อน อ่ะ ร้อน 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 อ่ะ ร้อน อ่ะ ดูเล็บจ้ะ โฟกัสอาหารจ้ะ แต่ว่าเล็บคือเด่นกว่าอาหารแล้วหนึ่ง เล็บคือเด่นกว่าแกงหน่อไม้แล้วจ้า นางร้อนนะจ๊ะ ฝรั่งชอบที่สุดคือแกงหน่อไม้นะจ๊ะ ถ้าไม่ทำให้ฉันกิน ฉันก็ทำเองจ้า ฉันทำทุกอย่างเองเป็นแล้วจ้ะตอนนี้ ทำเองกินเองจ้ะ มองจากหน้าตาแล้วมันน่าเป็นฝรั่งแล้วจ้ะ อ่ะ กินน้ำ อย่าไปคิดอย่างอื่นนะจ๊ะ คิดว่ามันเป็นน้ำนะจ๊ะ กินน้ำเข้าไปนี่อร่อย สุดยอด